ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดปีชวด ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ตำราโหราศาสตร์ไทยจีน โดยอาจารย์จักรพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีชวดในเดือนนี้ มีดาวอัปมงคล โคจรเข้ามาในเรือนชะตา จึงอาจส่งผลทำให้เกิดเคราะห์ภัย เลือดตกยางออกได้ ดังนั้นท่านจึงต้องระมัดระวัง การหยิบจับของมีคมต่างๆให้มาก ส่วนด้านการงานช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะราบรื่น มีภาวะกดดันมารุมล้อม ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว จึงมีอุปสรรคและปัญหาต่างๆ แทรกซ้อนเข้ามาอยู่เสมอ ดวงด้านการเงินและโชคลาภ เดือนนี้ยังคงตกต่ำลงไปอีก จึงไม่ควรลงทุนทำกิจการใดๆในช่วงนี้ รวมทั้งต้องรู้จักจับจ่ายใช้สอยเงินอย่างชาญฉลาด ไม่สุรุ่ยสุร่าย และต้องรู้จักควบคุมงบประมาณการใช้จ่ายต่างๆให้รัดกุม นอกจากนี้จงอย่าปล่อยให้ความโลภเข้ามาครอบงำจิตใจ จะได้ไม่หลงกลอุบายตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพ ทำให้ต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทองไป ดวงด้านการงาน ช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคมากมายมาขวางกั้น ทำให้การงานต่างๆล่าช้า ไม่ค่อยประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ดังนั้นจึงไม่ควรท้อถอยยอมแพ้ ต้องหมั่นเตือนตัวเองเสมอว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น จึงต้องเพิ่มความมานะอุตสาหะ และขยันหมั่นเพียรให้มากขึ้น เพื่อปรับปรุงแก้ไขสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น และเตรียมความพร้อมเพื่อรอโอกาสที่ดีที่จะเข้ามาในอนาคต ดวงด้านความรัก เดือนนี้ไม่ค่อยราบรื่น อาจจะมีเรื่องขัดแย้งหมองใจ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน จึงต้องมีความอดทนอดกลั้น พูดคุยปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุผล และประนีประนอมให้อภัยกัน เพื่อประสานความรักของท่านให้กลับคืนสู่ปกติโดยเร็ว ดวงด้านสุขภาพ เดือนนี้ยังไม่ค่อยดีนัก จึงไม่ควรหักโหมทำงานหนักเกินกำลัง และต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุต่างๆเป็นพิเศษ โดยเฉพาะของมีคมและเครื่องมือต่างๆหากจำเป็นต้องใช้ ก็ควรตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อีกทั้งต้องออกห่าง จากการทะเลาะวิวาทโดยเฉพาะเรื่องของคนอื่น ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่างเด็ดขาด ก็ได้รับทราบดวงด้านการเงิน การงานความรักสุขภาพของท่านกันไปแล้ว ขอให้ท่าน หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำบุญทำทาน มีจิตเมตตาคิดช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สรรพชีวิตผู้ตกทุกข์ได้ยาก จะได้บุญกุศล เพื่อมาเสริมบุญบารมี ให้กับตัวท่านเองและครอบครัว ทำการใดก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ราบรื่นและมีโชคลาภ เพราะผลบุญที่ท่านได้สร้างไว้ ขอบคุณที่รับชม ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดใน 12 ปีนักษัตริย์ ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ 888